พาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ครับแอดกะค่าทำงานอยู่พี่น้อง FC ครับเพิ่งมาลงตัวเลขให้พี่น้องเฮานะครับ ครับรับถมทีนะครับพี่น้อง FC ครับปรับพื้นที่นะครับ ครับหลังจากพาพี่น้องเฮาชมนะครับ งานที่แอดเฮ็ดอยู่ทำอยู่ขณะนี้เนาะครับเนาะก็มาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับให้พี่น้องเข้านะครับ ครับแอดจะขึ้นไว้อยู่หน้าจอเลยเด้อพี่น้อง FC ครับขึ้นไว้อยู่หน้าจอเลยนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันจันทร์ที่ 4 นะครับ ครับเดือนสิงหาคม 2568เนาะครับเนาะ ครับก็คือเลขวิ่งของแอดนะครับ <coughs> ครับวิ่ง 7 กับ 8 ครับพี่น้อง FC วิ่ง 7 กับ 8 นะครับ ครับวิ่ง7กับ8นะครับ จับคู่นะครับมีอยู่4คู่นะครับพี่น้อง FC ครับคู่แรกนะครับพี่น้องก็คือ73 74นะครับ73 74 83 84ครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางของแอดก็มีอยู่4คู่นะครับ ครับเลขเวียนครับพี่น้อง FC 7834นะครับสลับกันเอานะครับพี่น้อง7834นะครับ ครับแอดจะขึ้นตัวเลขไว้อยู่หน้าจออยู่ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เอา แดดส่องนะครับ ครับเลขวิน4ตัวนะครับวิน4ตัว ครับวิ่ง 7 กับ 8 นะครับพี่น้อง ครับวิ่ง 7 กับ 8 นะครับเลขวิน 78 34 นะครับ ครับซี่คูนะครับเน้นวัตถุตัวนะครับพี่น้องซี่ก็คือ 73 74 นะครับ 83 84 ขอภาวนาให้เขานะครับขอให้แตกนะครับ เอาเดี๋ยวแอดเลื่อมลงเลข3ตัวพี่น้องเฮานะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องซี่ ครับเลข3ตัวนะครับ873นะครับ874นะครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ก็ ให้โชคๆมันๆได้พี่น้อง FC ครับแนวทางมือนี้เนาะครับเนาะ